สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ อ๋อ น้ำก็เริ่มจะแห้งแล้วครับ อุ้ย ปลาตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่ก็เหลือเยอะนะครับ อันนี้ก็หาปลากันประมาณสองสามคน <laughs> เริ่มจะแห้งแล้วครับ สระลูกนี้ สลักหลุดอีกแล้ว หัวหน้าจรวย เอ๊ะ ทำไมมันหลุดบ่อยเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อเลยครับ ช็อตต่อไป เขาบอกว่าเขาจะเดินลงไปในนี้เลย <laughs> เขาสัญญาไว้ว่าเขาจะลงไปครับ คอยดูครับว่า จะจริงหรือเท็จ เรายังไม่รู้ครับ แต่ตอนนี้ก็กำลังทำทางลงมาแล้ว แต่ช่วงนี้ยังไม่มีคนมาหาปลานะ หรือว่าเขายังไม่ทราบข่าวหรือเปล่าไม่รู้ เราจะติดตามไปเรื่อยครับ จนกว่าสระลูกนี้จะจบ เราก็จบคลิปไปด้วยเลย เราได้อีกหลายช็อต ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของหัวหน้าจรวยนะ อย่าลืมติดตามครับ โอ้ย ว่าสบาย ถ้ากระดิกกระดิกอย่างเงี้ยสบายเขาว่า ต้องดันมาดอกพอแล้ว จรึบอย่างเดียวครับ แรงมันเอาแรงมาจากไหนไม่รู้ ตอนนี้ก็กินคูสระไปแล้วเกือบครึ่งหนึ่ง เพื่อจะนำดินลงไปครับ ทำทางให้รถได้วิ่งกันครับ จะวิ่งได้หรือเปล่าไม่รู้ โคลนก็ 1 เมตรครับ โดยรอบสระนี่แหละ ในสระนี่แหละ บางที่ก็เมตรกว่าครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาโคลนไปไว้ตรงไหน ก็น่าจะตักคลุกเคล้ากันไปครับ พามาดูใกล้ๆเลยครับ เจ้าฟันปีศาจ โอ้ย หน้าดินสวยเลย เอาไปขายนี่ได้ราคาเลยนะ รถหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 200 250 บาทต่อเที่ยว โอ้ย หว่านแหก็ไม่แตก ลุ้นกันไปเลยครับ ลงไป เราลุ้นให้มันลงไปลึก ดันโคลนลงไปอีก โอ้ย ถึงดินแข็งแล้วนั่นน่ะ จิ้มเลยครับ โอ้ย กระดกเลยตรงนี้ ดินนี่ไม่มีจม มั่นใจได้ ไม่มีดินสมองครับ ปัญหาคือว่าดินโคลนนี่แหละจะไปไว้ตรงไหน น่าจะขุดลึกๆ แล้วก็ฝังโคลน ตามสูตรที่เขาทำกันครับ พอได้ระดับก็ฝังโคลนลงไป โอ้ ได้เยอะแท้ ใส่อันนั้นนะ โอ้ ได้เยอะเลยครับ เดี๋ยวมาดูปลากับเจ๊ผึ้งกัน โอ้ ทำไมได้เยอะแท้ ผึ้งไหนดูดิ ไหน ไหน โอ้ ได้เยอะเลยครับ น้ำเริ่มแห้งแล้วครับ ที่เขาเดินขึ้นเดินลงนี้ ให้ดินมันแน่นนะ แต่หกล้อก็ต้องเอาเครื่องแรงๆมาครับ รถคงคุยนี่จะไม่ต้องพูดถึงหรอก ยังไม่ต้องเอามานะ รถคงคุย เอาแต่คันแรงๆก่อน เอาไร้สังกัดมาก่อน มาลองทางก่อนครับ เฮ้ย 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 <laughs> ตกใจ แกล้ง เรื่องแกล้งคนนี่ต้องยกให้หัวหน้าจรวยครับ กระตึบกระตึบลงไปแล้วครับ เราก็ลุ้นนะ เมื่อไหร่จะลง มันลีลาจริงๆ เลย โอ้ ลงไปให้จบๆ ไป นั่นแหละ ลงอีก ลงอีก ลงเลย ลงมาเลย <laughs> ลุ้น ลุ้น ยังไม่ลง
รับสมัครรถเสียงดังๆ ครับ
อะไรนะ
รับสมัครไอ้รถเสียงดังๆ หน่อย
<laughs> รับสมัคร รับสมัครท่อลั่นๆ ครับ ตรงนี้
มาเลยครับ
ประมาณ 10 คันมาเลย หัวหน้าจรวยว่า ไม่เปิดตรงนั้นให้มันกว้างหน่อยวะ ให้ปลามันเข้าไป <laughs> ไม่เปิด เดี๋ยวเราต้องขอปลาหัวหน้าจรวยไปกินสัก 2-3 กิโลครับ เออ นั่นแหละ โอ้ พายุ <laughs> คนอยู่ข้างล่าง <laughs> เอ้ย แกล้ง แกล้งเลย <laughs> เรื่องแกล้งคนนี่ อันดับต้นๆ ของโซนอำเภอบ้านกรวดครับ ฮะ ไหน นั่นน่ะ โอ้ย ขอปลาไปกินหน่อยเด้อ เอาไหม โอ้ เดี๋ยวเราไปขอปลาเขาไปสักหน่อย เอาไปทอดกินครับ เดี๋ยวให้หัวหน้าจ้อยทำทางไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันครับ ว่าอาการจะเป็นยังไงต่อ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ